สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ควายคือคักเลยพี่น้องหลังฟ้าหลังฝนมาใหม่ๆเนาะพี่น้องกำลังเข้าสู่ฤดูฝนฝนตกโห้ยลงมาแล้วควายก็ยังเข้ามาตลาดแน่นคือเก่าพี่น้องราคาสิเป็นจังไดนั่นบ้านสว่างชาแนลสิพาพี่พาน้องเลาะสำรวจชมเนาะพี่น้องเนาะราราคาควายบ้านเฮาสิเป็นจังไดราคาควายตลาดชมพูบุตรสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะสิขึ้นสิลงหรือสิคงที่ ก็รอชมเนาะพี่น้องเนาะสิพาสำรวจไปไล่โตไปเนาะพี่น้องเนาะควายมีหลายสายพี่น้องสายเนื้อสายขุนสายเลี้ยงควายเลี้ยงก็มีหลายหลายพี่น้องควายมื้อนี้อ่าบ้านสมหวังสิพาเลาะชมเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้วบ่ห้อยนิด
สี่พันห้า
เออ
ตัวนั้นก็นั่งนักไปโรดมันอยากขาย เอาสี่พันนี่ใจก็กู ห้องหกพันเอาสี่พัน
ได้ได้ขายหลายตัวแล้วบ่
โอ้ยบ่ได้ขายบ่ได้ขายมา
โอ้บ่ตัวนี้สายเนื้อบ่
สายเนื้อ
ห้อยนิดสิเปิดเท่าไหร่ก่อห้อยนิดเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นห้าเฮ้ยสุดๆมันแล้วได้ก็ให้บ่ได้ก็ไป
สองห้า ห้อยเวียด ห้อยเวียดได้มาเท่าใด สองสี่บ่ห้อยเวียดเพิ่นให้
ฮะ
ห้อยเวียดเพิ่นให้เท่าใด
โอ้ยพันหนึ่งสองหมื่น
สองหมื่นกับพันหนึ่งเพิ่นจะได้สองห้าห้อยเวียดให้สองหมื่นกับหนึ่งพัน มันหน่อยบ่ห้อยเวียดเพิ่นว่านี่ของห้อยนิดเด้พี่น้อง บักผูสองห้าเพิ่นอยากได้พี่น้องสูงร้อยยี่สิบห้าเกือบร้อยสามสิบได้ความสูงเพิ่นสายเนื้อของห้อยนิด บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเอามาเปิดราคาแต่ว่าห้อยเวียดกำลังสนใจสิได้อยู่ดอกเดี๋ยวเพิ่นก็โง่มาเนาะห้อยนิดเนาะ
แม่นแม่
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรถ้ามีคนสนใจทางบ้าน
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าแปดหก
เก้าแปดหก
สามหกศูนย์สอง
สามหกศูนย์สองพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาโอ้ยเว้าผิดเว้าผิด อ่า
หอยทอง
เอิ้นเอิ้นซื้อเพิ่นผิดขอโทษขอไปห้อยท่องบ้านสะพือ
หอยทองหอยทอง
โอ้ ห้อยท่องบ้านสะพือตะการพืชผลบุราชธานีเว้าซื้อเพิ่นผิดขอโทษขอไป ยี่สิบห้าเนาะเพิ่นอยากได้ยี่สิบห้าเอ้า
โอ้กล้วย
โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขอบคุณหลายๆมันมาเด้อ โอ้ห้อยแสนถือมื้อนี้ก็สายเนื้อสายเนื้อหลายพี่น้องสายเขาสายเนื้อเขามาโพดให้พี่น้องอุ้ยเขางามของห้อยแสนมื้อนี้ ปักผู้น้อยมีแต่เขางามเพิ่นสิเอาเขามาไปใส่หลายแท้พี่น้องพูดอ่ะ ไล่ละจะได้ห้อยแสน ตัวนี้เท่าไหร่ ฮะ สิบสองบักเขายาวๆเท่าไหร่นี่ สิบสามตัวละสิบสาม ตัวละสิบสามของห้อยแสนพี่น้อง ผู้น้อยซ้ายเขา หน้าหมอท่องไล่ละสิบสามเดี๋ยวเพิ่นกำลังมาให้กันว่าซั่นเพิ่นว่าไล่ละสิบสามของห้อยแสนบ้านดอนเพิงแต่กะอาศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้ผู้น้อยมาถึงสองตัวพี่น้องไล่ละหมื่นสาม อ่ะถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดของห้อยแสนนี่พี่น้องเนาะอ้าว ถ้ามีผู้สนใจทางบ้านห้อยแสนขออนุญาตเบอร์โทร เฮ้อ โอ้ยหอยแสนหอยแสน โอ้ย อันหอยคมกำลังขายของหอยคมเท่าไหร่หน่อยเพิ่นกำลังให้กันหน่อยๆถึงหมื่นอยู่บ่ซ้ำนั่น แปดพันโอ้แปดพันกว่าหอยคมกำลังได้ขายเพิ่นกำลังขีดสีกันพี่น้องอ่ะ อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ควายมีทุกสายเลยพี่น้องบักผู้น้อยตัวนี้เท่าไหร่เนาะผู้น้อยมาขออนุญาตเพิ่นควายงามอยู่พี่น้องว่าแม่สาวตัวนี้พี่น้องแม่สาว ขออนุญาตลูก แม่สาวหน่อยขออนุญาตถ่ายทำเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้ สามห้าเพิ่นเปิดไว้สามหมื่นกับห้าพัน ขวัญไล่หลายพี่น้องขวัญมงคลไล่หลายพี่น้องครับขวัญหาบเงินหาบทองเพิ่นว่าเบิ่งหน้าตาหน้าหมอทองชัดเจนอยู่พี่น้อง สูงได้อยู่ร้อยสามสิบเนาะครับเนาะร้อยสามสิบความสูงโดยประมาณเบิ่งหางเพิ่นเครื่องเพิ่นท้ายเพิ่นพี่น้องแข้งขาดีเบิดพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจากไส ไทยเจริญยโสพุ่นโอ้มาจากยโสพุ่นตัวนี้พี่น้องสามสิบห้าที่เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม ศูนย์แปดห้า สองศูนย์เก้า สองเก้าเจ็ดหกพี่น้องสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เลยพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ่ะเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งเต็มโต อ่ะขอบคุณหลายๆครับมันหมานครับผม มาเบิ่งต้นโตดีๆ ขออนุญาตถ่ายทำนะครับตัวนี้เนาะ
ครับผม
แม่สาวเนาะ
ครับแม่สาวครับผม
แม่สาวต้นโตมาโผดให้พี่น้องบุ้ยเบิ่งต้นโต
แม่สาวครับท้องแรกครับท้องแรกครับท้องเจ็ดเดือนแล้วเจ็ดเดือนครึ่งครับผม
ห้วยท้องบ่นี่ ปาดท้องเจ็ดเดือนแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าบุ้ย
ครับเจ็ดเดือนครึ่งครับ
สูงร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้อง
สูงร้อยสามสิบครับครับ
งาม สามสิบอับเนาะเบิ่งพี่น้องงามของเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮะ
ครับ เท่าหกหาร้อยครับผม
ยี่สิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองหมื่นหกพันกับห้าร้อยท้องเด้พี่น้องตัวนี้
ครับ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 ใช้แว่นกันกระเทียม ครับท่อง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 
อุ้ยงามตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทย
ครับเฝ้าโทรมาครับเฝ้าโทรมา
ฝ่าวโทรมาเพิ่นว่ายี่สิบหกห้าร้อยอ้าว
ครับเท่าหกหาร้อยครับส่งฮอดหนองร้อยกิโล
ขออนุญาตเบอร์โทร
ครับ
อันนี้กับเจ้าเดียวกัน
ครับเบอร์โทรบอกครับพอ
ครับผม
ครับศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสองหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่สองครับ
โอเคผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองเพิ่นได้
ครับผมเบอร์โทรมาตรฐานครับ
มาตรฐานโทรได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาครับ
ยี่สิบหกห้าร้อยเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องอุ้ยมันท้องแล้วท้องเจ็ดเดือนครึ่งแล้วเพิ่นว่า
ครับเก้าหกห้าร้อยครับ ครับท้องเจ็ดเดือนครึ่งครับ อันนี้พอพัน
อันนี้พอพันเพิ่น
ครับครับพอพันเพิ่นครับสายเดียวกันครับเพิ่มเงินล้านครับ
<laughs> โอ้สายเบิ่มพันล้านโอ้ โอ้พี่น้องรออีหลีของเพิ่นได้นี่พี่น้องว่าแต่หันมาเห็นพุ่นอ่ะรอเบิ่งเขาเพิ่นว่งเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยได้ทุก
ครับข้อเดียวกันซื้อมาจาก แกงเบิ้งขาครับ
บักพร้าวเนาะสุดยอดเลยเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูง
เข้าตัวนี้
สูงร้อยสามสิบเท่าไหร่
หวนหาบเงินหาบทอง
ร้อยสามสิบห้าได้พี่น้อง
สามสิบเจ็ดวัดบ่ได้มาตรฐาน
อ๋อร้อยสามสิบเจ็ด โดยประมาณเด้อพี่น้องเนาะโดยประมาณร้อยสามสิบเจ็ดเพิ่นว่าต้นโตดีดีพี่น้องสีสันดีเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอพันธุ์สายเบิ่มพันล้านเปิดเท่าไหร่บัดนี้
เปิดกระยากที่ที่เอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอยากเว้าก็ได้ต่อรองก็ได้เนาะอ่ะ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับ
เฮ้ย
เบอร์เดียวกันครับเบอร์เดียวกันครับผม
อ้าวทบทวนทบทวน
ครับศูนย์แปดเจ็ด สองสองหนึ่ง ห้าเจ็ดสี่สองครับผม
โอเคสองตัวเลยแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์
อันนี้ประกันท้องครับประกันท้อง
อันนี้ประกันพร้อมเรียบร้อยเจ็ดเดือนครึ่งแล้วพี่น้อง
เจ็ดเดือนครึ่งครับผม
อุ้ยงามของเพิ่นอีหลีพี่น้อง
ครับนมเริ่มงางออกแล้ว
โอเคขอบคุณหลายๆมานะครับผม
ขอบคุณครับ
มาจากกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะโอ้อ่ะย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เอ้าว่าแม่นได้ขายเหรอห้อยคม ยังบ่โอ้ยว่าแม่นได้กันล่ะ
มันราคาอันถือ
โอ้ อ้าวมันหมาน ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม
ครับผม
แม่แยกลูกบ่หรือแม่ท้อง
แม่ทองครับผม
แม่ท้องอยู่แล้วพี่น้องอู้ห้าหกเดือนแล้วพี่น้อง
หาหกเดือนแล้ว กำหนดคลอดพฤศจิกายนปีนี้ครั้บหก
โอ โอ้โอ้หกเดือนแล้ว
หกอีกหกเดือนคลอดแล้ว
โอ้อีกหกเดือนคลอดโอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
แม่บ้านๆแต่ว่างามท้องข้าวเหนียวไว้
ท้องข้าวเหนียวท้องข้าวเหนียว ท้องข้าวเหนียวครับผม
โอ้ยพี่น้องท้องข้าวเหนียวเด้พี่น้อง บ่ต้องห่วงสายแคระเนาะสายแคระพี่น้องควายสายแคระ
สายแคร์ครับ แม่บอกพันธุ์สวย
พันธุ์สวยๆสูงร้อย
ๆร้อยสิบสองสิบสามครับ
ร้อยสิบสองร้อยสิบสามแต่ว่าข้าวเหนียวนี่แห้งสิเตี้ยลงอีกเนาะ
เตี้ยลงอีกครับผม
สายแคระแห้งหน่อยแห้งแพงนี่พี่น้องเบิงแม่บอก
แม่บอกสำนีเนี่ยหายากแล้ว
โอ้ยพี่น้องหายากเลยพี่น้องเบิง
สมบูรณ์
หน้าตาตนโตสายแคระพี่น้องงามบ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิครับ ประกันตำหนิ
โอเคเลยถ้ารุ่นลูกเนาะ
รุ่นลูกครับผมรุ่นลูก
รุ่นลูกอย่างเดียวเลย
รุ่นลูกอย่างเดียว
โอ้ยพอเจ้าข้าวเหนียวนี่บ่ธรรมดาพี่น้อง สายแคระเพิ่นเปิดเท่าไหร่ฮึ
ขอบคุณมากครับพี่ เปิดซีเก้าแล้วครับตอนนี้ครับ
สี่สิบเก้าตอนนี้เพิ่นว่า อย่าลืมเด้อพี่น้องสายแคระกำลังมาพี่น้องแห้งเตี้ยแห้งแพง ผมเคยเห็นเพิ่นซื้อกันเป็นแปดล้านก็มีปื้ยสายแคระพี่น้องเอาไปรุ่นเอาลูกข้าวเหนียว
รุ่น รุ่นลูกครับรุ่นลูก
ในท้องเพิ่นอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ครับศูนย์แปดสี่เก้าสองเก้าสามแปดสี่แปดครับผมผู้กองเกมครับขอบคุณครับ
ผู้จองเกผู้กองเกมพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับผู้ใดสายแคระพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อเนาะ
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
เอาไปพัฒนาต่อต่อรองได้พร้อมพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย ขออนุญาตครับ <laughs> เพิ่นกำลังต่อรอง เท่าไรก็ลูก
เก้าแปดห้าร้อย
สแปดห้าร้อยแม่ลูกเนาะ แม่นบ่ เบิ่งลูกเพิ่นกันพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่นสแปดห้าร้อยลูกผู้แม่ลูกลูกผู้มาเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นสีออกทองๆพี่น้องนะลูกชายเพิ่นนี่พี่น้องเน้นแม่เพิ่นแม่เพิ่นสูงได้อยู่ร้อยสามสิบสามได้พี่น้องนี่นี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายเพิ่นแม่ลูกสแปดห้าร้อยอุ้ยราคาควายพี่น้องนี่ลูกเพิ่นยี่สิบแปดห้าร้อยแม่แม่สดๆอยู่ลูกแรกเนาะ ลูกแรกได้สดๆอยู่พี่น้องเบิ่งหน้าตาแม่ออมเงินออมทองพร้อมเขาเพิ่นพี่น้อง อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์เก้าแปด ศูนย์ หกแปดหก เก้าสี่ศูนย์พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองผู้ใดสักแปดห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้สองตัวแม่ลูกลูกผู้อ่ะขอบคุณหลายๆมานะครับผม อ่ะ มาเบิ่งบรรยากาศทางพี่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ การซื้อการขายโอ้ควายตัวนี้แม่ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยมาใหญ่แต่เบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง
ครับแม่ลูกครับ
ใส่ล่ะโอ้นี่ลูกเพิ่นลูกชายลูกลูกผู้
ปูครับ
โอ้ลูกเพิ่นจ่ายลูกดีพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตลูกชายเพิ่นพี่น้องงามงามนี่แม่เพิ่นเขาเปิดกว้างดีดีพี่น้องเขาเปิด เบิ่งตนโตลูกคือสิประมาณลูก
ลูกสามครับ
ลูกสามแล้วเนาะจ่ายลูกดีครับพี่น้องเบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นแม่นี่เปิดเท่าไหร่คมนี่
ผมนี่ผมเปิดไว้สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันนี่พี่น้องแม่ลูกลูกชายงามพี่น้องสามหมื่นกับห้าพันเพิ่นเปิดไว้ขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หกเจ็ด เก้าสองสามห้าพี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพื่อใดแม่ลูกลูกผู้ลูกงาม ลูกรอรอ
ครับแม่สูงร้อยสามสิบสี่ครับ
เป็นตาสนใจ ร้อยสามสิบสี่แม่เพิ่นเนาะแม่พันธุ์สูงร้อยสี่สิบสี่เอานอนหลับบักละรอคักพี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับครับ
อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางนอกอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาปิดคลิปกับหอยเอกพี่น้องปิดคลิปกับหอยเอกแม่ลูกลูกงามงามเบิ่งลูกเพิ่นงามครับพี่น้องเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเจ้าสันพี่น้องงามงามเบิ่งลูกเพิ่นพี่น้องลูกสาวสายประกวดพี่น้องสายประกวดได้เลยพี่น้องเบิ่งต้นโตอุ้ยงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องว่าเบิ่งลูกสาวเพิ่นเต็มโตพี่น้องงามงามลูกเจ้าสันนี่แม่เพิ่นเกือบร้อยสี่สิบเนาะความสูงเพิ่นเนาะ เกือบร้อยสี่สิบนี่แม่พันธุ์นี่ลูกสาวงามสายประกวดลูกเจ้าสันเปิดไว้เท่าไหร่ห้อย
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่ลูกลูกแม่ลูกงามห้าสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้มาปิดคลิปกับควายงามห้อยเอกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ขออนุญาตเลยเบอร์โทร
เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
ห้าสี่สองสี่ครับ
ห้าสี่สองสี่พี่น้องผู้ใดสนใจฝากโทรมาต่อรองกับห้อยเอกได้เพิ่นลดได้ใจดีอ่ะขอบคุณหลายๆเด้อห้อยเอกมันมานครับผมอ่ะบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือ ชมพู่บุตรจังหวัดร้อยเอ็ดก็ได้ประมาณนี้ก่อนน้องพี่น้องน้องคอยพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสิ้นน้ำกันสำหรับวันนี้คลิปนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดี